นี่
จงตื่น
นี่
อ๋อต้องใช้อาวุธก่อน
ลูกไฟ ไหนลูกไฟลูกไฟ่ทำยังไง
นี่แน ตั้มครับ
หญิงเทียนค่ะ
วันนี้เรามาเล่นเกมอะไรกองทัพไทคูน อันดับแรก อ๋อ เกมนี้เป็นแนวสร้างพื้นที่เนาะ เพราะงั้นเราจะต้องเริ่มจากสร้างพื้นก่อน แล้วก็ซื้อของตามที่กำหนด รองพื้นฟรี เราน่าจะต้องไปสู้กับอะไรสักอย่างเลยต้องส่งกองทัพของเราไปสู้
อืม
เงินตอนนี้มี0เดี๋ยวรอเก็บเงินก่อน เกมนี้เราจะแข่งขันกันยังไงดี น่าจะแข่งขันกันเรื่องการสร้างไทคูนว่าใครคืบหน้าได้มากกว่ากันนะ
ได้
เพราะงั้นมาดูกันว่า 30 นาที ใครจะสามารถที่จะสร้างกองทัพไทคูนได้มากกว่ากัน มาตอนนี้เราจะต้องมาฟาร์มเงินก่อนเพื่อที่จะขยายไทคูนของเรา โอ้สนามต่อสู้เหรอ โอ้นี่ไงกองทัพเริ่มออกมาแล้ว กองทัพเลเวล1อัปเกรด แล้วก็ที่เหลือใช้เพชร เพชรได้จากไหนนะ แล้วก็มี quest ด้วยเหรอ อ๋อ เราจะต้องส่งกองทัพไปแล้วก็ให้จบภายใน2นาที
โอ้ อุ๊ย
dropper ให้เรียบร้อยก่อน
มีอะไรอ่ะ
อะไรหรอ
มีประตูวาร์ปด้วยนะ แล้วเราจะสู้มันได้ยังไงเนี่ย
มี เข้าไปสู้แล้วเหรอ
ใช่ใช่พอกดมาแล้วมันก็มาเลยแต่กองทัพเทียนแค่เลเวล1เองนะกดออกดีกว่าวาร์ปกลับก็ไม่ได้
ใช่ เพราะงั้น ตอนนี้ต้องจัดการซื้อ dropper กับอัปเกรดให้เรียบร้อยก่อน ว่างั้นอย่าเพิ่งรีบ อุ๊ย นี่ไงได้สายธนูมาอีกหนึ่ง ตอนนี้มีนักเวทเพิ่มขึ้นมาแล้ว มีทางเข้า อ๋อ
นี
พออัป่เกรดทางเข้าแล้ว มันก็ดูสวยขึ้นอย่างนี้นี่เอง ซื้อผนัง
ใช
1,000
่
แล้วผนังเอาไว้ทำอะไรอ่ะ เราสามารถทำอะไรกับผนังได้บ้าง
ไม่ได้
ป้องกันศัตรูไม่ให้กลับเข้ามาบุกรุก หรือเปล่า
อุ้ย
อุ๊ย
มีความเร็ว
มีบันไดขึ้นชั้น2ด้วย
เราซื้อความเร็วได้ไหมอ่ะ
ได้สิ มันจะได้เดินเร็วขึ้นใช่ไหม ตั้มก็คิดอยู่เหมือนกันว่าตั้มจะซื้อความเร็วอีกสักหน่อย
ใช่ นี
รู้สึก่ เดินช้าเนาะ
ซื้อใช่แล้วเอ๊ะเปิดกล่องถ้าเปิดใช้อุปกรณ์มา
อุ๊ย เร็วจัง มันไม่เร็วเกินไปเหรอ นี่เร็วมากเลยนะ
ตรงอัปเกรดต้องได้อัปเกรดประตู teleport อะไรอย่างนี้หรือยังอ่ะ
อัพแล้ว ตอนนี้ต้องมีนักเวทมาแล้ว เขาบอกให้เราขึ้นไปชั้น2เนี่ย เดี๋ยวขอดูซิชั้น2มีอะไรบ้าง ซื้อเก้าอี้ โอ้ ซื้อเก้าอี้แล้วยังไงต่อ เราลงไปชั้น1แล้วก็ไปซื้ออะไร กาตาน่า อ๋อ นี่ไงเราสามารถถือดาบได้ อยากสู้ด้วย
เฮ้ยมีบันไดด้วยอ่ะบันไดไปไหนอ่ะ
บันไดขึ้นชั้น2เปล่า
ว้าว
เดี๋ยวนี้นี่คือกล่องวัตถุโบราณ โอ
ของไม่พอ
้ย มีตัวละครมาแล้ว1ตัว แต่ว่า
เราไม่สร้างผนังได้ไหมรู้สึกว่าต้องเดินอ้อม
นั่นสิ ประเด็นคือ เขาให้แนะนำให้สร้างน่ะสิ
ใช
ตอนแรกก็คิดว่าเดี๋ยวค่อยสร้างได้ไหม
่
ก็ไม่ได้ ไหนดูซิ
มี
นักรบอัปเกรดต้องจ่ายเท่าไหร่
รั้ว
แล้วอัปเกรดต้องทำยังไงอะ ยังไม่มีกล่องที่จะเอามาอัปเกรดเลย ตอนนี้
ตรงไทยครูอัพอะไรได้อีกบ้างไหมนะที่เหลือต้องใช้เพชรแล้วอ่ะ
เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เราขึ้นชั้น2ยังไง อ๋อ นี่ไง
มีบันได
เป็นบันไดวน tutorial ให้ตลอดเลยนะเนี่ย เกมนี้ดีเหมือนกัน
ใช่ใช่
ว่าต้องไปที่ไหนก่อน อันนี้ไม่พอ
แนะนำเราไปตลอดเลย
ใช่ ใช่ ซื้อ อุ้ย มีตัวละครซามูไรเพิ่มขึ้น ไป เราไปลองสู้กับกอบลินดีกว่า
เราลองดูกันไหม
ลองเริ่มสิ
ใช่ใช่
แล้วกดเริ่มดันเจี้ยน
เริ่ม เริ่ม
อ๋อ แล้วลูกสมุนเราก็จะมาช่วยสู้กับ มาสู้กับกอบลินแล้วเราช่วยได้ไหม
ไม่มันเราไม่มีอาวุธอ่ะ
เออ นั่นสิ เราไม่มีอาวุธนี่เนาะ
กด E เพื่อเริ่มดันเจี้ยนนี่ไงมาเต็มเลยนี่แล้ว
อุ๊ย อุ๊ย โอ้ย มีไอออนด้วยเหรอ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวนะเหมือนตัวละครเราจะสู้ไม่ได้นะเนี่ย โอ้โห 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 เหมือนตัวละครเราสู้ไม่ได้
อุ้ย อุ้ยแล้วมันตายเลย
วิ่งหนีก่อน วิ่งหนีก่อน นี่ไงมาแล้ว ลูกสมุนเรา
ก็วิ่งเลเวล4 แน่
จงตื่น ไปเร็ว โอ้โห มันฟันของเราทีเดียวตายเลยอะ สู้ไหวไหมเนี่ย โอ้โห
นี่แน่นี่แน
โอ้โห
่
น่าจะไม่ไหวนะเนี่ย หนีออก หนีได้ไหม ไม่ได้
สู้เลยสู้เลย
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
สู้
มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห มันไม่ได้มีระลอกเดียว
ทหารเรายังแค่เลเวล1ใช่มีหลายระลอกมากเลยนะ
มันไม่ได้มีระลอก เออ
เกือบ
ยอมแพ้ก็ได้ เราน่าจะต้องไปอัปเกรดเพิ่ม
ใช่
เฮ้ย เมื่อกี้เทียนชนะด้วยเหรอ
ใช่ใช่เทียนสำเร็จเทียนชนะด้วยล่ะ
เทียนชนะได้ยังไง ทำไมตั้มถึงยังไม่ชนะเลย
เทียนเปิดประตูวับทุกอันแล้วล่ะ
เทียนมาเปิดด้านล่างหมดเลย เดี๋ยวต้องมาไปสู้ใหม่
นี่ ฮีโร่ อุ้ยรับรางวัล
นี่ไง 15,000 ผู้อัปเกรด เฮ้ย นี่ไง ผู้อัปเกรดแล้ว ใช้อะไรในการอัปเกรดอ่ะ
ตั้งเวล50แล้วเหรอ
เปล่า ยังไม่เวล50เลยแต่ว่า
เขาบอกว่าปลดล็อกตอนเวล50หรอ
มันมีแต้มที่ต้องใช้ แต่ยังไม่แน่ใจว่าแต้มเอามาจากไหน โอ้
มีไอออนลันติขึ้น
โห ฟันเลย ฟันเลย
ไม่รีบเลยตอนเนี้ยไม่ได้สร้างอะไรเลย
นี่แน่ นี่แน่ อุ๊ย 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 เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่งเห็น
อะไร
มาเร็ว จงตื่น อุ๊ย ชนะแล้วเหมือนกัน
เย
ไอ้ตัวเดียวก็กินขาดแล้วไหมเนี่ย
้
ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวนะ อันนี้วัตถุโบราณ
อันนี้คือต้องใช้ Robux เหรอเนี่ย
อุ๊ย อันนี้หมุนใช้ 150 เพชร ลองดูซิมันคืออะไร ต้อง อุ๊ย หรือว่า พวกนี้มันคือสิ่งที่เอาไปอัปเกรดด้านล่าง เดี๋ยวนะ
กันหน่อยสิ
นี่ไง จี้หู นี่ติดตั้งได้จริงๆด้วย วัตถุโบราณ
อ๋อนี่ไงนี่ไงเพิ่งเห็นเพิ่งเห็นแล้วยังไงอ๋อนี่ไง
เราก็สามารถที่จะไปซื้ออะไรสักอย่างได้
ต้องหมุนกับเพชรเหรอ
ใช่ ซึ่งก็มีเพชรน้อยด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
<chuckles> มีเพชรน้อยแต่ก็
เฮ้ยสีสี
ขออีกสักอันสิ
โอ้โหได้จริงลงมามีสีดีๆตั้งเยอะนะ
ทำได้สร้อยคองูสีฟ้าก็เอาตอนเนี้ย แล้วในเมื่อเรามี 5,000 เพชร
เฮ้ย
กำลังคิดอยู่ว่าจะซื้อ dropper สีทอง
เฮ้ย
3,700 นี่แน่ อุ๊ย โอ้โห
อ๋อนี่ไงมันมีเพชรมันต้องใช้เพชรซื้อแต่ว่าไม่รู้ว่าซื้อไปแล้วอ่ะ
นักนำทางใช่ไหม
ใช่ไม่รู้ว่า
ร้านค้าความสามารถ แล้วก็วาร์ปเข้ามา
ถ้าเราซื้อแล้วมันจะไปไหนนะอยากรู้จังเลยตั้งซื้อให้หน่อย
เดี๋ยว <chuckles> อ๋อ นี่ไง สายฟ้าฟาดกับมีด โอ้โห แล้วใช้เพชรเยอะขนาดนี้ไม่รู้เลยอ่ะ โอ้โห โอ้โห 10 ดาว ไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์ซื้อ ไม่รู้จะซื้อด้วยอะไร เทนยังมีตังค์เหลือใช่ไหม ต้องเอาตังค์ไปซื้อของด้านล่างไปแล้ว
<laughs> มุกอะไรนะ
<chuckles> นี่เนี่ย อัพความแข็งแกร่งไว้ก่อน พลังชีวิตความฉลาด นี่แน่ อุ๊ย ลืมรับรางวัล รับรางวัลเราก็ไปสปินสินะ ยังไม่ได้รับรางวัลเลย นี่อะไร
นี่มีรางวัลด้วยรับรางวัล
นี่แน่ ซื้อให้หมด บันไดเราไม่ซื้อก่อนได้ไหม
ได้ได้
นี่อะไรเนี่ย
นี่ตอนนี้ยังสงสัยอยู่เลยนะ
เครื่องเตะ
เขาให้เราไปไหนนะ
ไปถึงไปไหน
เขาให้เราไปทะลุไปที่ไหนนะ
อุ๊ย ข้างล่างคืออะไรอ่ะ
โอ๊ยโอ๊ยอ๋ออ๋อเขาไปไหน
อัญเชิญอะไรอ่ะ
ไหนอ่ะไหนอ่ะ
อ๋อ นี่เราอัปเกรดนักรบบนด้านล่างเทียน
เอาเก็บนักรบตรงไหน
แท่นอัปเกรดนักรบอยู่ด้านล่างนี่ต้องเพิ่งซื้อมา
ตรงไหนอ่ะ
นี่ไง นี่ไง แท่นอัปเกรดเนี่ยอยู่นี่ นักรบเราอัปเกรดได้ก็ต้องมาอัพที่แท่นอัปเกรด
ก่อนซื้อ30ซื้อนี่ก่อนแล้วกันนะ
ไม่เป็นไรขออัปเกรดก่อน
วิ่งเหยียบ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 วิ่ง
อันนี้อัปเกรดนักรบเลเวล2 เลเวล3
นี่ รูปปั้นแห่งความชั่วร้ายระดับหนึ่งเอ๊ะ
อุ๊ย นี่ชั้น3เหรอเนี่ย
อัปเกรดอัปเกรด
อ๋อการเกิดใหม่ต้องเพิ่งจะนั่นเอง
อุ้ยอุ้ยกด
การเกิดใหม่2คุณต้องเกิดใหม่เพิ่มเติมก่อน นี่คนที่เราต้องสู้ด้วยอยู่หน้าบ้านเนี่ย นี่เราต้องไปสู้กับคนอื่นหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ ไม่ใช่ มีกอบบินมาตีกับเรา
ใช่ไหมตรงกลางอ่ะ
ใช่ใช่ แล้วก็ตรงกลางมีมังกรด้วยเหรอ
เฮ้ยว่าเราสู้ไม่รอดเหรอ
อุ๊ย ไม่นะ เหมือนมี อุ๊ย มีกอบบินมาจากตรงกลางจริงด้วย อุ๊ย ไม่ได้มีแค่ตรงกลาง มีที่อื่นด้วย
เอ๊ะ
แล้วก็อย่าลืมอัปเกรดตัวสถานะด้วยนะ ความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้น นี่เนี่ย นี่เนี่ย อัปเกรดความแข็งแกร่งไว้ก่อนนี่แน่
นี่
แล้วก็ด่านที่3กับดักพิเศษ ต้องคิดว่าต้องสู้ไหว ไป
ใช่ใช่
อุ๊ย นี่ไงหมาป่ามา อุ๊ยอุ๊ย
อุ้ยต้องไปสู้ตรงนั้นด้วยเหรอ
ใช่ เพราะว่ามันต้อง
เนี่ยเหมือนมันไม่ทันยังไงก็ไม่รู้
หาเงินด้วย โอ้โห โอ้โห
อุ้ย มันระเบิดตรงนี้ด้วย
โอ้โห โอ้โห
ต้องไปสู้ยังไงอ่ะตอนต้องไปสู้อ่ะ
ดันเจียนไง
อ๋อต้องไปสู้ดันเจียน
จงตื่นมาเร็ว อุ้ย อีกแล้วรอบ อีกแล้วรอบ
คืออะไร
เหม
ใช่ไหมื
อนมีช่องให้ใส่อาวุธ แต่ว่าเราไปหยิบมายังไงนะ
สำหรับเราอะเหรอ
ใช่ เหมือนมี เนี่ย เหมือนมี1 แต่ว่ามันไม่มีอาวุธอยู่นะสิต้องเผลอลืม
อ๋อกดสวมซื้ออะไรไปแล้วเนี่ย
ตายไปแล้ว
ซื้ออะไรไปก็ไม่รู้
ไม่เป็นไรหรอก
ซื้อคาจูกระโดดมาซื้อมาทำไมอ่ะ
อาจูกระโดดคืออะไรอ่ะ
4,200 เพชรด้วยนะว้าย มีประโยชน์นี่
เราอยากได้ดาบด้วยอ่ะกด E กด E วิ่งชนได้ไหม
แล้วที่เบดูอ่ะ
นี่ไงถือได้แล้วแค่วิ่งชนเองนี่ไง
ไหนจำชนที่ไหน
แค่วิ่งชนตู้ดาบที่คิดว่าเป็นตู้โชว์เราก็ได้ดาบแล้ว
อ๋อ แล้วที่อุตส่าห์ไปซื้อ4,000แสดงว่าทิ้งก็วิ่งชนลูกไฟได้สิชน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 ยังไงอ่ะลูกไฟไม่ได้ถือต้องพ่นออกไปเหรอ
น่าจะนะ นี่ไงโอ้ยมันโยนได้ด้วยหรือว่า
อ๋อ
ครั้งนี้ถ้าเราใช้ของได้อย่างนี้เราจะชนะ ไปดูซิกับดักพิเศษไปเลยเราจะไม่เป็นตัวถ่วงพวกนายอีกแล้ว
นี่
จงตื่น
เราตีแรงไหมนะ
ไป
นี่
อ๋อต้องถือต้องใช้อาวุธก่อน
ลูกไฟ ไหนลูกไฟลูกไฟทำยังไงอ๋อนี่ไงนี่ไงลูกไฟมาแล้ว
นี่แน่ อุ๊ยอุ๊ย
อ้าวตาย
อุ๊ย
ตายได้ไง
มองไม่เห็นเลยอะที่นี่แน่ นี่แน่
อะ
เดี๋ยวนะนี่ถือลูกไฟอยู่หรือเปล่าเนี่ย
แล้วถ้าตายแล้วของหายหมดเลยเหรอ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย
อัปเปลี่ยนสถานะได้ด้วยนะ
มันมองไม่เห็นเนี่ยปัญหาเนี่ย
ทีนี้อันนี้ต้องไปเอามาใหม่เหรอ
คือรถไฟมันสูงเกินไป แต่มองไม่เห็น นี่แน่
นี่
พลังชีวิตไม่พอ
นี่โอ
ไป นี่แน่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 ต้องจะช่วยต้องจะช่วยฟันฟันฟัน
นี่โอ
ไปต้องช่วยฟันต้องช่วยฟัน
ฟันตรงกลางหรือฟันตรงดันเจี้ยนนะ
ดันเจียนตอนนี้ต้องสู้อยู่ในดันเจียน
โอ้ย
นี่แน่ต้องช่วยด้วยต้องช่วยด้วยนี่แน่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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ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 อุ้ยอุ้ยเจ็บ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 ตายแล้ว
ไหนอะเขาไม่บอกสถานะเราเลยว่าเขามีประโยชน์ยังไงอะ
นั่นสิเราก็เลยเล่นงงๆพอเราเล่นเราก็งงหนักกว่าเดิมเลยทีนี้
ตรงข้างบนน่ะใช่ใช่ เดี๋ยวเราลองไป
แต่ก็สนุกดีนะถ้าเราเข้าใจมากกว่านี้อาจจะสนุกกว่านี้ก็ได้
ไปเรียบร้อย
เพราะงั้นถ้าใครที่อยากจะลองเล่นแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะเข้ามาเล่นกันได้ส่วนพวกเราวันนี้น่าจะต้องพอแค่นี้ก่อนยังงงๆอยู่เลยเดี๋ยวถ้าเกิดยังไงเราทำความเข้าใจมากขึ้นแล้วเดี๋ยวเรามาต่อกัน part หน้าก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
วันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย